กวางจะเขย่าให้แป้งติดทั่วๆเลยค่ะ ยกออกจากเตาพักไว้บนตะแกรงก่อนนะคะ อืม น่ากิน สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้พบกับกวางเจาเข้าครัว วันนี้ขอเสนอเมนู ขนมครกยกถาดค่ะ หน้าตาแบบนี้เลยนะคะ อยากรู้วิธีทำเป็นยังไง ไปดูกันเลย มาเริ่มเตรียมในส่วนของมันม่วง และฟักทองค่ะ โดยกวางจะหั่นฟักทองให้เป็นแผ่นๆไว้ค่ะ หั่นให้ได้ความยาวตามที่ต้องการ แล้วกวางจะตัดเป็นชิ้นๆไว้ค่ะ ของกวางได้ประมาณนี้นะคะ ในส่วนของมันม่วงก็หั่นเป็นแผ่นๆไว้ค่ะ และจับหั่นเป็นเส้นนะคะ แบบนี้เลย และกวางจะเตรียมไว้แบบนี้ก่อนนะคะ จากนั้นจะมาเตรียมในส่วนของน้ำสะอาด แป้งข้าวเจ้า ไข่ไก่ น้ำตาลทราย และเกลือป่นค่ะ โดยกวางจะเอาแป้งข้าวเจ้าเทใส่อ่างผสมค่ะ ตามด้วยน้ำตาลทราย เกลือป่น คนผสมให้เข้ากันสักหน่อยนะคะ จากนั้นจะใส่ไข่ไก่ลงไป คนผสมให้เข้ากันเลยค่ะ แล้วกวางจะเติมน้ำสะอาดลงไปนิดหน่อยก่อนนะคะ คนผสมให้เข้ากันเลย พอแป้งละลายเข้ากันดีแล้วนะคะ กวางจะใส่น้ำสะอาดที่เหลือลงไปให้หมดเลยค่ะ และคนๆให้เข้ากันเลย พอเข้ากันดีแล้วนะคะ กวางจะเอาเทกองผ่านกระชอนไว้ค่ะ เอาแผ่นฟิล์มมาคลุมและแช่เย็นไว้ก่อน ยี่สิบ นาทีค่ะ และจะมาเตรียมในส่วนของแป้งข้าวเจ้า น้ำกะทิ น้ำสะอาด น้ำตาลทราย และเกลือป่นค่ะ โดยกวางจะเอาแป้งข้าวเจ้าเทใส่ชามผสม ตามด้วยน้ำตาลทราย เกลือป่น และน้ำสะอาดค่ะ และจะคนผสมให้ทุกอย่างเข้ากันเลยค่ะ พอแป้งละลายเข้ากันดีแล้วนะคะ กวางจะเอาน้ำกะทิมาใส่ลงไปเลยค่ะ และจะคนๆให้เข้ากัน พอทุกอย่างเข้ากันแล้วก็ใช้ได้เลยค่ะ จากนั้นก็จะเอาส่วนแป้งที่แช่เย็นออกมาคนๆค่ะ ก่อนใช้ให้คนๆทุกครั้งด้วยนะคะ ระหว่างนี้กวางจะตั้งเตาหลุมให้ร้อนเลยนะคะ เตาร้อนแล้วเอาแป้งมาคนๆค่ะ และตักหยอดลงไปเลยค่ะ หยอดให้ครบทุกหลุมเลย แล้วกวางจะเขย่าให้แป้งติดทั่วๆเลยค่ะ อาจจะดูเหมือนเลอะๆหน่อยนะคะ แต่จะทำให้ขนมเขาติดกันค่ะ ได้ประมาณนี้กวางจะปล่อยไว้สักพักนึงก่อนนะคะ แล้วเอาส่วนผสมของน้ำกะทิมาคนๆค่ะ ตักราดลงไปเลย ใส่ให้เต็มทุกหลุมเลยนะคะ ได้แล้วเอาฟักทองที่หั่นเตรียมไว้มาใส่ลงไปเลยค่ะ เตานี้กวางจะทำเป็นสองหน้านะคะ ข้างนี้จะใช้เป็นมันม่วงหั่นชิ้นค่ะ แล้วกวางจะปิดฝาไว้ประมาณ สิบ นาทีค่ะ เวลาขึ้นอยู่กับเตาของแต่ละบ้านด้วยนะคะ ครบเวลาลองเปิดดูค่ะ สังเกตดูว่าแป้งขอบขอบเป็นสีน้ำตาลก็ใช้ได้เลยค่ะ กวางจะใช้ไม้พายค่อยๆงัดยกออกจากเตานะคะ กวางจะใช้พายสองอันช่วยกันยกค่ะ เอาวางพักไว้บนตะแกรงก่อนค่ะ พอขนมอุ่นๆแล้วตัดเป็นชิ้นได้เลยค่ะ สูตรนี้ของกวางจะทำได้ทั้งหมดสี่เตาเลยนะคะ ได้แบบนี้เลยค่ะ อืม น่ากิน เดี๋ยวเรามาลองชิมกันนะคะ ขนมครกยกถาดที่กวางทำในวันนี้นะคะ ถ้าได้กินแบบออกมาจากเตาอุ่นๆนะคะ ก็จะกรอบนอกนุ่มในมากๆเลยค่ะ ส่วนตัวขนมก็หอมหวานละมุนลิ้นมากเลยนะคะ ยังไงก็อย่าลืมลองไปทำกันดูนะคะ รับรองค่ะว่าอร่อยแน่นอน ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามและกด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจกวางด้วยนะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบาย